วันนี้วันพาเยี่ยมชมเป็นบ้านแฝดสองชั้น ใกล้อ่างเก็บน้ำหนองค้อ นิคมปิ่นทองค่ะ ไซส์ขนาด ห้าสิบ ตารางวา ที่ศรีราชา ชลบุรีค่ะ เป็นบ้านแฝดที่มีพื้นที่ตรงบริเวณด้านข้างบ้านกว้างมาก สามารถต่อเติมพื้นที่ใช้สอย หรือว่าจะจัดสวนสวยๆ ก็ได้อยู่ค่ะ เป็นบ้านที่รีโนเวทใหม่หมดทั้งหลังนะคะ เป็นบ้านที่ขายต่ำกว่าราคาประเมินธนาคารค่ะ ทำเลอยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำหนองค้อ ใกล้นิคมปิ่นทอง เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านในโซนนี้นะคะ ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว สอง จอดรถค่ะ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ รายละเอียดและราคาอ่านที่คอมเมนต์ใต้คลิป คลิปเต็มๆของบ้านติดตามชมได้ที่หน้าช่อง YouTube ค่ะ